นะครับโอเค จังหวะที่หนึ่งนะครับจังหวะที่หนึ่งก้าวเท้านะครับเท้าหลัก นะครับออกไปให้ วางขนานกับลูกฟุตบอลนะครับอันนี้คือจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองโน้มตัวไปข้างหน้านะครับ ตาสายตามองที่ลูกบอลแล้วก็ชำเลืองเป้าหมายที่เราจะส่งบอลไปจังหวะที่สามยกเท้า ข้างที่จะเตะบอลขึ้นมานะครับพร้อมกับเกร็งเท้า นะครับเกร็งเท้าแล้วก็ใช้ข้างเท้าด้านในนะครับในการส่งบอลไปยังเป้าหมายที่เราจะส่งไปนะครับแล้วก็ ใช้แรงนะครับที่เหวี่ยงออกจากสะโพกนะครับ เป็นตัวเหวี่ยงเท้าในการเตะบอลนะครับไปยังเป้าหมายที่เราจะส่งลูกบอลไปนะครับ ส่งมา หนึ่งหนึ่งก้าวเท้า สองสาม โอเคนะครับเอาใหม่ที่หนึ่งนะครับหนึ่ง นะครับก้าวเท้า สองโน้มตัวสองโน้มตัวนะครับสายตาชำเลืองมองที่ลูกบอลแล้วก็ ชำเลืองไปที่เป้าหมายที่เราจะไปจังหวะที่สามยกเท้าขึ้นมานะครับพร้อมกับเกร็งเท้าใช้ข้างเท้าด้านในในการส่งบอลนะครับส่งแรงออกจากสะโพกนะครับในการเหวี่ยงเท้าส่งบอลไปข้างหน้านะครับ โอเคต่อไปทำต่อเนื่องเลยมาต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลย ไม่ต้องเป็นจังหวะแล้วต่อเนื่องเลย ปึ๊บนะครับก็จะอัตโนมัตินะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับอัตโนมัติ ส่งส่ง ปึ๊บ
Hey.